ปีที่ 19 สืบสานงานบุญจุลกฐิน หลวงพ่อทิน ย้อนยุค พุทธประเพณี นำสิ่งดีสืบไว้ในพระศาสนา บุญนำพาเวียนบรรจบครบอีกครา เชิญศิษย์มาร่วมแห่เรือแม่ตะเคียนทอง รวมพี่น้องร่วมสุขสนุกสนาน จิตเบิกบาน งานบุญจุลกฐิน วัดพุน้อยไม่น้อยด้วยของกิน อาหารถิ่นหลากหลายไว้ต้อนรับ บุญย้อนกลับให้มั่งมีเป็นเศรษฐีเรือทอง
วัดพุน้อยในวันนี้ มีมูลนิธิเศรษฐีเรือทอง สานต่อภารกิจตามครรลองของหลวงปู่แบน จันทสโร
ขอเชิญสืบสานประเพณีทอผ้าจุลกฐิน ร่วมเป็นเจ้าภาพจุลกฐินปีที่ 19 ณ วัดพุน้อย ตำบลชอนม่วง อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี วันที่ 19 20 และ 21 ตุลาคม 2567 กองบุญละ 1,000 บาท วันเสาร์ที่ 19 ตุลาคม เชิญร่วมพิธีปลุกเสกเหรียญหลวงปู่แบน จันทสโล รุ่นเศรษฐีชนะจน เวลา 13 นาฬิกา พิธีบวงสรวง เวลา 15 นาฬิกา พิธีปลุกเสกวัตถุมงคล เวลา 18 นาฬิกา ตั้งองค์จุลกฐิน กลางคืนชมคอนเสิร์ตวงคาราบาวเต็มวง
แม่เฒ่าเรารวยอารมณ์ขัน แม่เพลงไม่ได้พอกเมืองสุพรรณ ลูกเต้าไม่มีไว้ใช้งาน ถือมีดปาดตาลเหลาไม้ปิ้งไก่
วันอาทิตย์ที่ 20 ตุลาคม เวลา 13 นาฬิกา 30 นาที พิธีแห่ผ้าไตรจุลกฐิน รอบพระอุโบสถ เวลา 15 นาฬิกา ถวายผ้าไตรจุลกฐิน เวลา 18 นาฬิกา ชมมวยไทยไฟท์เศรษฐีเรือทอง วันจันทร์ที่ 21 ตุลาคม เชิญร่วมพิธีฉลองหลวงปู่แบนจันทสโล กลางคืนชมรำวงย้อนยุคออสโฟเอสเต็มวง
ที่นี่มีความสุข สนุกอยู่กับสาวบ้านนา รักกันหนักหนาต่างสัญญาเราว่าจะอยู่คู่กัน
ติดต่อสอบถามโทร 036 776 477 085 254 8111 หรือติดตามข่าวสารงานบุญวัดพุน้อยเศรษฐีเรือทอง พระโสพลพัฒนาคุณด็อกเตอร์ เจ้าอาวาสวัดพุน้อย
เศรษฐีเรือทอง
เพราะนั้นก็อยากจะฝากลูกศิษย์ว่า งานกฐินปีนี้มาช่วยกันหน่อย
อืม
ให้หลวงปู่ได้ สบายใจ
ค่ะ
ท่านก็คงสบายใจแล้วตรงนี้นะ
อืม
เพราะว่าเห็นงานทำมาถึงขนาดนี้แล้ว
อืม
ก็ต้องขอขอบคุณทีมงานของพี่น้อย แล้วก็ พี่ปีชา พี่เสิร์ชพี่สกล
ค่ะ
แล้วก็พี่วิเชียรนะ มาร่วมด้วยช่วยกันมารวมตัวกันเนี่ย มันจึงได้แข่งขัน เชิญชวนลูกศิษย์
ค่ะ
มาร่วมกัน